สวัสดีครับผมผมต่อนะครับมาคลิปนี้ ผมได้ไอ้นี่มา เป็น Panda Racer ครับ เป็นแบบ ประกอบมาแล้ว Mini โฟร์ แบบประกอบมาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่างานที่ประกอบมาแล้วเนี่ย มันจะเนียนขนาดไหน นี้เป็น Panda นะครับ Panda Racer Make in Philippines item เก้าห้าสองสองแปด รายละเอียดข้างกล่อง ไม่น่าจะมีอะไรเยอะแยะนะ น่าจะ ผมก็อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ลองดูๆไปก่อนครับ เผื่อมันจะมีบอกอัตราทด น่าจะไม่มี ดูเลยดีกว่า มีอะไรมาด้วยวะเนี่ย อันนี้อะไร อันนี้กล่องแรกนะครับที่ผมได้มา ยังไม่เคยสั่งมาเหมือนกัน ที่ประกอบแล้วเนี่ย อ่า นี่เป็น น่าจะเป็นคู่มือนะเนี่ย ใช่เลยเป็นคู่มือครับ Super ทู Chassis ก็ประกอบมาแล้วก็ไม่น่ามีหรอกคู่มือ ครับเก็บไว้อย่างเดิม อันนี้น่าจะเป็นคำเตือน เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บนี่แป๊บนึง อ่ามาดูรถกัน นะครับ งานประกอบ ยึด ตัวรัดมา งานประกอบเนียนเลยครับ สมกับที่ประกอบมาแล้ว แต่ก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะเนี่ย ติดเกยๆมาเนี่ย โดยรวมแล้วโอเคอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ มันมีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะไอ้ที่ประกอบมาแล้วเนี่ย มีโลบาร์ด้วย นี่มีมอเตอร์มาหรือเปล่าวะ อ่ามีมอเตอร์มาครับ มอเตอร์ขาวมีมาให้ อ่านี่เปิดให้ดูครับ เป็นมอเตอร์ขาว ยางใหญ่ หน้าแคบหลังกว้าง สีเหลือง ถ้าเคลือบแลกเกอร์มันก็จะเงาขึ้นครับ body เนี่ย แล้วมันก็จะเคลือบสติกเกอร์อีกทีหนึ่ง สติกเกอร์มันจะแน่นขึ้นครับ แลกเกอร์ดีๆนะ ถ้าแลกเกอร์ถูกๆก็เหลืองครับ อยู่ไม่ได้นานหรอก แต่คันนี้ไม่ได้เล่นหรอกครับ ซื้อมาดูเฉย แล้วก็เก็บ สวยดี ประมูลมาด้วยคันนี้ เดี๋ยวผมใส่ตัวล็อกก่อน อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ใส่ตัวล็อกแล้ว ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่นานเท่าไหร่ เอามาให้ดูเฉยๆว่าแบบประกอบแล้วมัน ทำมาโอเคหรือเปล่า เผื่อใครที่ขี้เกียจประกอบนะครับ สั่งแบบนี้ได้ น่าจะสี่ร้อยกว่าบาทมั้ง ประมาณ ประกอบมาเลยมีมอเตอร์มา เล่นได้เลยอะ รถก็ลื่นอยู่ครับ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ